เอาละครับกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้คุณก็อยู่กับผมในช่องเนิบๆ Channel นะวันนี้ ไม่มีอะไรผมก็จะมาพาทุกคนไปดู MDB หรือ Main Division Board ในระบบอาคาร วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องระบบ อาคารเหมือนเดิมไม่มีคลิปอะไร จะลงหาคลิปสาระลงบ้างแต่ก็ ไปดูกันครับว่าในระบบอาคารสูงเนี่ยทำไมถึงต้องใช้ MDB นะ MDB คืออะไร นี่คือทางเดินระหว่างการขึ้นไป ห้อง MDB นี่เราก็เดินไปห้อง MDB เรียบร้อยนี่คือหม้อแปลงนะ ที่เพิ่งเปลี่ยนมาก็คือเป็น ห้อง MDB อ้าวทุกคนตอนนี้ก็อยู่กันในห้อง MDB แล้วนะนี่ครับคือคุณอยู่ในห้อง MDB ของอาคาร สำนักงานนี้นะครับ นี่คือภาพ MDB นะ นี่คือด้านหลัง นะครับทุกคนนี่คือตู้ MDB นะหรือ Main Division Board นะตู้นี้เห็นไหมมันเขียน MDB 1นี่ อันนี้คือ MDB 2เท่ากับคือมันมีหม้อแปลง2ลูกนะ คือมันเป็นแผงจ่ายไฟขนาดใหญ่นะพวกตู้นี้ ได้รับไฟ จากการไฟฟ้า ด้านแรงต่ำนะของหม้อแปลงจำหน่ายแล้ว จ่ายกำลังไฟฟ้ายังแผงย่อยตามส่วนต่างๆของอาคารเนี่ยพวกนี้นะ TR1 ตัวนี้คือหม้อแปลงลูกที่1นะ ซึ่งเป็น ที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนะ จะเรียกได้ว่าเป็นตู้ MDB หรือ Switchboard และอยู่ใน ประเภทที่เรียกว่า Main Switchboard ในบท นี่โอเคเราก็จะให้ดูไปเรื่อยๆนี่คือสวิตช์ นี่ ACB เวลาไฟดับเนี่ย คือเวลาไฟดับเราก็จะมาโยกตัวเนี้ย นี่ charging spin เห็นไหมมันก็จะขึ้นพอโยกเสร็จมันก็จะ on ปึ้ง อันนี้เป็นพวก มันจะแสดงค่านะอย่างเช่นนี่ตอนนี้คือ ขึ้นบน2อันแล้วก็ลง1อันขึ้นบน2อันแล้วก็ลง1อันคือตัวนี้นะ 1,600 แอมป์ ปึ๊บและ S นี่คือขึ้นบน1อันตรงกลางลงแล้วก็ขึ้นบนก็เราก็มาดูตัวนี้นะก็เป็น 16,000 แอมป์ แล้วก็ I ก็จะเป็นขึ้นบนแล้วก็ตรงกลางแล้วก็ลงมามันก็จะเป็นตัวนี้ 20,000 ground อันนี้คือ ground นี่คือ ground ใช่น่าจะเป็น ground ก็จะเป็น ground นี่น่าจะ400นี่ฮะเนี่ยเราจะดูตามสัญลักษณ์ของมันมันก็จะอธิบายแล้วก็บอกหมดนะ มันเป็นตึกมันเล็กครับหม้อแปลงมันก็เลยเล็กนี่คือลูกหม้อแปลงลูกทายนะมันถ้าสมมติว่าหม้อแปลงตัวนี้ใช้ไม่ได้ก็สามารถที่จะใช้หม้อแปลงทรายหรือมันเป็นหม้อแปลงสำรองนั่นแหละและนี่คือแบบเราก็จะดูค่าของมันได้ตัวนี้คือ MDB 2นะเราก็จะดูค่าของมัน เห็นไหม โวลต์แอมโวลต์300โวลต์นี่จะเป็น380ถึง410นะส่วนแอมเนี่ยมันก็ จะอยู่ประมาณ200กว่า มันเป็นแอมเนี่ยจะอยู่ประมาณ600อันนี้น่าจะกิน chiller ข้างบนที่เคยอธิบายไปในคลิปที่แล้วอ่ะ ด้วยรวมกับพวกแผงไฟพวกลิฟต์ด้วยนะ ก็เลย600กว่าตัวนู้นก็จะเป็น400กว่านะค่าแอม เพราะว่ากินระบบแสงสว่างทั้งหมดของอาคารนะ นี่ วัตถุประสงค์ของ MDB เนี่ยทั้งหมดเลยก็มีอยู่4อย่างหลักๆเลยคือจ่ายกำลังไฟฟ้า แล้วก็ป้องกันระบบไฟฟ้า แสดงสถานะการทำงาน แล้วก็ระบบไฟฟ้าสำรองนะมัน การจ่ายไฟฟ้าเนี่ย ก็คือหลักๆเลยก็คือ การรับไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาในอาคารนะ แล้วก็ บางครั้งก็ มันเป็นไฟแรงต่ำนะถ้าที่ผมจำได้มันคือไฟแรงต่ำที่รับเข้ามาคือ400ถึง416ต่อ3เฟส4สาย ประมาณนี้3เฟส4สายเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตัดและต่อไฟเข้ามาในอาคาร มันจะมี แล้วก็มีพวกสวิตช์บอร์ด สวิตช์ deconnection ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> พวกเป็นสวิตช์พวกเนี้ย สวิตช์เนี่ยเหมือนพวกสวิตช์พวกเนี้ย นั่นแหละ เนี่ยเป็นพวกสวิตช์พวกนี้นะแล้วก็เป็นพวก circuit breaker ย่อยที่มันต้องมีไปตามชั้นอะไรพวกเนี้ย โอเคพอเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูห้องไฟตามชั้น เนี่ยครับ มัน พวกนี้มันจะทำงาน มันจะ ไม่ใช้สายไฟนะมันคือต้องใช้เป็น busduct เนี่ยนี่คือ busduct คือมันเป็นกระแสไฟฟ้าที่แรง ทำให้นี่คือหม้อแปลง TR2 คือเราต้องเดินมาด้วย busduct นะ เนี่ย busduct จะเข้าตู้ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู ตาม busduct ขึ้นไปว่า จากตู้ MDB เนี่ย ไปเข้าอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมพา นี่ทุกคนตอนนี้ก็ผมก็พาเข้ามาอยู่ในห้องไฟเขาเรียกห้องไฟคือตามชั้นเนี่ยมันจะมีห้องไฟแยกออกไป เพื่อที่จะ ควบคุมไฟตามชั้นมีพวกเบรกเกอร์อะไรพวกเนี้ยตอนนี้เราก็อยู่ในห้องไฟตามชั้นนะอันนี้คือ busduct ที่วิ่งขึ้นมา นี่คือ busduct ที่วิ่งขึ้นมาจาก ห้อง MDB นะแล้วก็มาแยกตามชั้นและนี่คือ plug-in นี่คือ plug-in นี่ serial number เอ้ย นี่ของมันเห็นไหมนี่คือ plug-in นะ3เฟส4สายเห็นปะ600โวลต์เห็นไหมนี่ plug-in นี่คือ busduct แล้วขึ้นมา plug-in แล้วเข้าจาก plug-in เนี่ยก็จะเป็นตู้ DB ตัวนี้ ฟืบมาแยกเป็นตู้ DB ก็คือจะคุม ตู้ LP อีกทีหนึ่งนะ นี่คือตู้ DB ก็จะแยกไปคุม LP8 เห็นไหม มันก็จะเขียนไว้เบรกเกอร์ตัวนี้คุม LP8 พอเข้าตู้ LP เนี่ยคือ load panel นะ ตู้ DB คือ Division Board ธรรมดาคือตู้ที่ขึ้นมานี่คือ load panel load panel ก็คือ เป็น circuit breaker ที่จะจ่ายเข้าไปตามปลั๊กตามไฟตามอะไรพวกนี้ นี่ก็จะเป็นอีกตู้หนึ่งตู้ DB อีกตู้หนึ่ง เห็นไหมตู้ LP ขอโทษครับนี่คือตู้ LP อีกตู้หนึ่ง นี่สองตู้เห็นไหม ก็คือหลังจากที่มันจ่ายขึ้นมาจาก MDB ก็จะมาเข้า plug-in แล้วก็แยกออกมาเข้าเป็นตู้ DB แล้วก็ไปตู้ LP และจาก LP ก็ไปเบรกเกอร์ตัวเล็กจากเบรกเกอร์ตัวเล็กก็ ออกไปให้พวกปลั๊กพวก ไฟ จ่ายส่วนนี้คืออันนี้คือเล็กๆนะคือโมดูลนะครับ โมดูลของ ตัวจับสัญญาณไฟไหม้เดี๋ยวผมจะมา อธิบายแล้วก็ บอกอีกทีนึงว่าโมดูลพวกนี้มันมีหน้าที่อะไรสามารถทำอะไรได้นี่นะ เอาละครับทุกคนก็จบกันไปแล้วกับการ อธิบาย ตู้ MDB ว่ามันมีคุณสมบัติยังไงแล้วก็ มีประโยชน์ยังไงในการใช้แล้วก็ สำคัญยังไงในระบบอาคารนะครับคือผมแค่อยากจะมา ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆถึงผมจะรู้ไม่เยอะแต่ก็สามารถที่จะ คนที่อยากจะเดินในสายงานเนี้ย นำไป ใช้นำไปดูแล้วก็ประกอบกับการทำงานได้ว่า มันมีประโยชน์ยังไงมันเข้ามายังไงมีไฟเท่าไหร่ สามารถดูได้ยังไงถึง หม้อแปลงอาจจะเก่าไปตู้ MDB อาจจะเก่าไปแต่ก็สามารถผมว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมบางท่านบางกลุ่มนะ ยังไงก็ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ถ้าใครอยากให้คลิปนี้มันมีคุณภาพแล้วก็มันคุณคิดว่ามันดีอ่ะ ผมฝากแชร์ด้วยนะยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามช่องผมมาตลอดผมจะทำคลิปที่มันมีสาระอย่างเงี้ยบ่อยๆในด้านการทำงานอย่างเงี้ยของผมบ่อยๆนะยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ